สวัสดีครับ ลัคกี้ รีวิว นะครับ วันนี้ผมก็จะมา แนะนำสินค้านะครับ รีวิวสินค้านะครับ พอดีผมสั่ง หน้ากากกันสารเคมีนะครับ เพราะว่าผมเป็นเกษตรกรเนาะผม ต้องไปฉีดยาฉีดยาฆ่าแมลงหรือไม่ยาฆ่าหญ้าหรือไม่ ก็ฉีดฮอร์โมนปุ๋ยฮอร์โมนข้าวบ่อยนะครับ หรือไม่ก็สวนยางนะครับ ผมก็เลยหาวิธีป้องกันตัวเองนะครับ คือผมได้ สั่งหน้ากาก สาม เอ็ม ป้องกันสารเคมีมานะครับ ในราคาหลักร้อยกว่าบาทนี่แหละครับ ยังไงก็ save ตัวเองไว้ก่อนเนาะ ถึงมันจะคุณภาพไม่ดีมากหรือยังไงก็เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับ แล้วก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูว่า อ่ามันเป็นลักษณะยังไงในก่อนก่อนตัดสินใจในการจะสั่งซื้อมานะครับพอดี ผมสั่งซื้อมาให้แล้วให้ดูแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับ ว่ามันจะดีแค่ไหนเนาะ เดี๋ยวคุณภาพสินค้าเป็นยังไงนะครับ แล้วก็แพคเกจจิ้งของเขาเป็นยังไงนะครับ จะตรงตามที่โฆษณาใน เว็บไซต์หรือ ในเพจหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปแกะดูเลยครับว่าข้างในมันจะเป็นยังไงนะ แกะดูพร้อมกันเลยครับ เดี๋ยวผมแกะก่อนนะครับ มาครับ แกะกันดูเลยครับว่าข้างในเป็นยังไงนะ นี่นะครับ ผู้คนอาจจะไม่เห็นเนาะผม อ่าพอดีขาตั้งกล้องผมไม่ค่อยดีนะมันชำรุดนะครับ ผมก็เลย ต้องมาถ่ายในมุมนี้ไม่ได้นะครับ ผมก็เลยนั้นจะยกถ่ายเพื่อนๆดูแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมยังไม่ได้สั่งซื้อมาใหม่นะครับ ขาตั้งกล้องผมมันหักนะครับ ขอโทษขออภัย ท่านผู้ชมด้วยนะครับ ผมแกะละ เห็นกันไหมเอ่ย เห็นกันไหมครับ นี่ครับข้างในจะเป็นแบบนี้ ผมสั่งมาในราคา สองร้อยบาทนะครับ โอ้ ก็ เนี่ยครับตามรูปนี้เลยเป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็น อ่าไว้ฉีดฮอร์โมนหรือว่าฉีดยาฆ่าหญ้าหรือฉีดยาปุ๋ยนะครับ ฮอร์โมน อ่าสวนยางนะครับคนที่ผมทำเป็นเกษตรกรสวนยาง ผมก็เลยป้องกันตัวเองนะครับ เป็น หาวิธีป้องกันตัวเองคือ ซื้อหน้ากากมาสวมใส่นะครับ ไม่ให้เป็นอันตรายต่อตัวเองเนาะเวลาทำงานนะครับ ยาฉีดยาฆ่าหญ้าฉีดปุ๋ยฉีดข้าว เนี่ยครับ อืม ก็โอเคอยู่นะครับ เป็น ว่าเป็น สาม เอ็ม นะครับ ผมก็เนี่ยครับ เป็นน่าจะเป็นของจีนนะครับ เป็นภาษาจีนหมดเลย เนี่ยเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยว ลองใช้ดูเดี๋ยวผมจะมารีวิวตอนต่อไปนะครับเดี๋ยว ผมจะสวมใส่ให้ดูก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไงนะ เนี่ยครับเขามาให้มาแบบนี้ เดี๋ยวแป๊บนึง ใส่ยังไงล่ะทีนี้ ไม่มีคู่มือเลยครับ เพื่อน คู่มือไม่มี มีแต่ถุงอันนี้มาให้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมหาวิธีใส่ก่อน มันน่าจะอันนี้ข้างบนแหละ ผมก็ไม่เคยใส่มันน่าจะเป็นแบบนี้นะ ก่อนนะ ประมาณนี้ครับนี่ครับผมอย่างนี้เลยใส่อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวใส่ให้ดูนะครับ ก็โอเคนะครับใส่แล้วก็ โอเคอยู่ครับแต่ต้องผมต้องปรับสายนี่ครับสายมัน ค่อนข้างจะสั้นไปนิดนึงแล้วมันจะรัดผมมันทำให้ผมอึดอัดนะครับ แต่ผมว่ามันก็โอเคระดับหนึ่งนะ ไอ้ตัวนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับเนี่ย เนี่ยครับ ตัวนี้สามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับเราสามารถ ถ้ามันหมดสภาพแล้วก็เราสามารถซื้อมาเปลี่ยนได้มันมีจะมีแยกชิ้นให้นะครับ ใส่คู่กับแว่นตาเดี๋ยวผมใส่คู่กับแว่นตาเดี๋ยวผมปรับสายแป๊บนึงนะครับพอดี ผมสั่งแว่นตามาก่อนแล้วแต่ผมยังไม่ได้ใส่เพราะว่าใส่มันใส่คู่กับตัวนี้แหละ เดี๋ยวผมปรับสายแป๊บนึงนะครับ ดูแล้วโดยรวมก็โอเคครับแต่จะใช้งานจริงมันจะเป็นยังไงอันนี้ผมก็ยังไม่รู้นะเพราะว่า ผมยังไม่ได้ใส่นานๆดูนะครับผมจะมาใส่ ตอนที่ผม ไปฉีดฮอร์โมนนะครับฉีดฮอร์โมนใส่ สวนยางนะครับเพื่อให้บำรุงหน้ายางนะครับ ให้บำรุงหน้ายางให้ยางออกดีนะครับ ผมจะไปลองดูนะครับผม ป้องกันนะครับมันมีกลิ่นเหม็นมันกลิ่นมันก็ไม่แรงนะครับแต่ว่า เวลาหยอดน้ำกรดน้ำกรดก็ใช้ได้ครับนี่ ป้องกันเราด้วยไม่ให้เราดูดสูดดมสารเคมีเข้าไปร่างกายเรานะครับ เราเป็นเกษตรกรก็จริงแต่ว่าเกษตรกรยุคใหม่ครับ save ตัวเองครับ ป้องกันตัวเองไม่ให้เป็นโรคเป็นภัยนะเดี๋ยวผม ขอปรับสายแป๊บนึงครับ นี่ครับ เอาเป็นประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆแล้วกันนะถ้าเพื่อนๆอยากสนใจสั่งซื้อมานะครับ ไอ้ตัวนี้ก็เป็นตัวกรองนะครับสองข้างก็โอเคนะ ผมว่าในราคาประมาณนี้ผมว่าก็โอเคไม่ ไก่กาลารี่เท่าไหร่นะครับ น่าจะเป็นของก๊อปเลียนแบบของ สาม เอ็ม นะครับ แต่ดูแล้วมันก็น่าจะใช้ใช้ได้ใช้ดีอยู่ ก็ลองซื้อหามาได้ครับ ราคาไม่แพงแต่ป้องกันเราได้นะครับ ป้อง save save ตัวเองครับ save จากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ จากสารเคมี เล็กน้อยก็สามารถช่วยได้ครับ ผมปรับสายอยู่นะครับ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมจะอันนี้ให้ดู ผมปรับสายอยู่แป๊บหนึ่ง สายมันสั้นไปหน่อย โอเค เดี๋ยวผมจะใส่พร้อมแว่นตานะครับ เนี่ยแว่นตาจะเป็นแบบนี้ครับ เนี่ยครับ ช่วยสอนสั่งมาก่อนแล้ว เดี๋ยวผมใส่ให้ดูครับว่ามันเป็นยังไง ต้องสวมไปข้างล่างก่อนนะครับ สวมเข้าไปในคอก่อน แบบนี้ครับ หรือหรือไม่ก็ใช้อุตสาหกรรมพ่นทรงพ่นสีก็ได้นะครับเดี๋ยวนี้โอเคเลยครับ ใช้ดีอยู่ใช้ได้นะครับ เพื่อนๆก็ลองหาซื้อหามาได้นะครับ ก่อนตัดสินใจซื้อ อันนี้ผมมารีวิวให้เพื่อนดูแล้วนะครับ ในราคาหลักร้อยนะครับ ไม่แพงลองซื้อหามาใช้ได้ เพื่อป้องกันตัวเราด้วยนะครับ เวลาเราฉีดยาฉีดฮอร์โมน ถึงมันจะราคาไม่แพง แต่มันก็สามารถป้องกันได้ดีกว่าเราใส่ผ้าปิดจมูกบางๆนะครับ แล้วก็ไปทำงานนะครับ อันนี้มันจะมีนี่ครับตัวกรองข้างล่างข้างบนหนึ่ง สอง สามนะครับ อันนี้เป็นตรงที่เราหายใจนะครับ เพื่อป้องกันเราหายใจออกได้ แต่ว่าหายใจเข้ามามันมันจะมันคล้ายว่ามันลมออกไปอย่างได้อย่างเดียว แต่ว่าหายใจเข้ามามันจะเป็นอันนี้ครับคล้ายๆมันเป็นวาล์วลมมาตรงนี้ครับ ป้องกันสารเคมีได้ดีครับดู โอเคนะเพื่อนๆก็ลองซื้อหามาใช้กับการตัดสินใจนะครับ ก็ดูคลิปผมแล้วก็เผื่อจะตัดสินใจง่ายขึ้นนะครับ มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวลัคกี้จะหาสินค้ามารีวิวให้เพื่อนๆดูใหม่นะครับ ราคาหลักร้อยแต่ป้องกันได้แน่นอนครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวไปครับครับ สวัสดีครับ